ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยทำอย่างไรดีนะครับ โอ้ก็เป็นปัญหาที่ตอบยากเหมือนกันนะฮะ คือลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องดูก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะให้กู้หรือทำสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยคุณรู้สภาพการเงินของเขาหรือเปล่านะครับ ก็ควรจะต้องตรวจเช็คเบื้องต้นนิดหน่อยนะครับ ว่ามันมีทรัพย์สินมีอะไรที่จะพอให้ยึดไหมในกรณีที่มันโกงเรา เพราะว่าทุกครั้งที่จะทำนิติกรรมอะไรเนี่ยนะครับ ก็ควรจะต้องคิดให้รอบคอบนะครับ ถึงแม้ว่าสัญญาเนี่ยมันจะเขียนกันไว้ดีแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วคนมันจะโกงอะครับ มันก็โกงอยู่วันยังค่ำอะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องรู้เขารู้เราในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยให้ผมตอบ มันตอบง่ายๆนะฮะ ก็คือก็เป็นหนี้ศูนย์นะครับ ก็มันไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเป็นลูกหนี้ชั้นดีเนี่ยนะครับ ถึงต่อให้มันไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย มันก็หมุนเงินไม่ทัน มันก็ต้องจ่ายให้คุณอยู่วันยังค่ำนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าจะจ่ายช้าจ่ายเร็ว หรือผ่อนชำระอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับการทวงเจรจานะครับ เป็นเจ้าหนี้บางทีก็ต้องอดทนใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็งนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ไหวเนี่ยก็ต้องฟ้องศาล หลายคนที่ไม่มีทรัพย์สินให้ยึดอะไรเลยเนี่ยก็เอามาจ่ายกันในศาลนะครับ ศาลท่านก็จะช่วยเกลี้ยกล่อม ก็มีเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีอีกจริงๆศาลพิพากษาไปแล้วก็ต้องไปบังคับคดีกันนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการบังคับคดีเนี่ยก็สิบปีครับ ในระหว่างนี้ถ้าหากว่ามันมีทรัพย์สินหรืออะไรที่ได้รับมาเนี่ยก็สามารถไปบังคับคดีตามขั้นตอนของกฎหมายได้ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ฟ้องไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ เงินท่านก็ศูนย์อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าฟ้องไปคุณยังสามารถไปสืบทรัพย์ ยึดทรัพย์บังคับคดีในส่วนนี้ได้ครับ